และนี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนขายธรรมดากับคนที่ขายดีครับ คนขายธรรมดามี step การขายต่างกันยังไงคนขายธรรมดามี3 step การขาย 1. ลูกค้าทักเข้ามาปั๊บ present สินค้าบอกโปรปิดการขาย และลูกค้าก็จะเงียบกริบครับ แชทโดยส่วนใหญ่นะ ผมตรวจการบ้านแชทนักเรียนมาเยอะ แชทโดยส่วนใหญ่คือลูกค้าถามมาสนใจค่ะ ฝั่งนี้คือถมครับ ถมอย่างเดียวครับ ส่ง list ซึ่งคุณก๊อปปี้ไว้แล้วนะฮะ คุณทำข้อมูลไว้แล้ว หรือบางทีคุณไปก๊อปมาจากแบรนด์นะครับแม่ทีมส่งมาให้ก๊อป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 ลงพืชนะครับรีวิวลงพืชนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นลงพืชลงพรึบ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  แล้วก็ลูกค้าก็ไปอ่านเองครับ สนใจค่อยว่ากัน สุดท้ายลูกค้าก็จะเงียบครับ คนต้องการคุยกับคน คนไม่ได้ต้องการแบบนี้ นี่คือพวกขายไม่ดี แต่พวกขายดีเป็นยังไงครับ พวกขายดีเป็นอย่างนี้ฮะพอลูกค้าทักมาปั๊บคุณต้องมีประโยคเปิดใจก่อนเลย เพื่ออะไรครับ เพื่อล้วงเข้าไปเพื่อหาสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังเขา อะไรคือ behind the scene เลยที่อยู่ด้านหลัง ปวดท้องแล้วครับ ปวดมานานหรือยังครับ ปวดตรงไหนบ้าง เอ้ยคุณปวดเองซื้อแก้ปวดเนี่ยคุณซื้อไปกินเองหรือจะซื้อให้ใครครับเอ้ยคนป่วยอายุเท่าไหร่ครับ ผมจะได้จ่ายยาให้ถูก หรือชุดตรงนี้คุณจะใส่แล้ว ชุดตรงนี้คุณ รูปร่างเป็นยังไงครับ ทักมาจะกินยาลดความอ้วนต้องการลดกี่โลครับลองวิธีไหนมาแล้วบ้าง นี่คือ การหาสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง จะซื้อบ้านไม่ได้ว่าจะซื้อไว้อยู่เองหรือเปล่าครับ อยู่กับใครก็ต้องการกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับนะครับ หรือว่าตอนนี้เนี่ยลูกอายุประมาณเท่าไหร่จะอยู่กับลูกด้วย อ๋อลูกกำลังเรียนอยู่นะตรงนี้เพราะว่ามันใกล้โรงเรียนลูก อ๋อปกติลูกนี่กลับบ้านยังไงบ้างครับ มีกลับดึกบ้างไหมครับ นี่คือการ หาสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง เพราะจึงอยู่เบื้องหลังเสร็จปุ๊บคุณจะรู้ว่าคุณจะ present สินค้าไงให้ตรงกับของเขา นี่คือข้อที่ 3 คุณจะ present สินค้ายังไง เสร็จปุ๊บคุณถึงจะบอกโปรในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 คุณถึงจะปิดการขายครับ และนี่คือความแตกต่างกันระหว่าง คนขายธรรมดากับคนที่ขายดีครับ คนขายธรรมดามีหน้าที่คือในหัวมีอย่างเดียวก็มีสินค้าโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่นพอโพสต์ปุ๊บสินค้าโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่นแต่คนที่ขายดีคือ เรามาเพื่อแก้ปัญหาของลูกค้า ลูกค้าเข้ามาเรามาเพื่อแก้ปัญหาครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอไอ้พวกถม พวก นักถมนะฮะคือนักถมคือเหมือนถมที่ดินนะฮะเหมือนเอารถ10 ล้อมาแล้วก็เทดินลงไปถมอย่างเดียว ลูกค้าทักมาคำเดียวถมถมถมนะครับพวกนี้ขายไม่ดีหรอกครับแต่พวกขายดีเขาไม่ถมเขาใช้วิธีถามครับคุณเป็นนักถมหรือคุณเป็นนักถามครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakitได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ